สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mikihome คลิปในวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่อิเกียบางนาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยทำคลิปแบบพาชมกระถางต้นไม้ที่อิเกียไปแล้วเนาะ วันนี้ค่ะเราก็เลยจะพาทุกคนนะคะมาอัปเดตของต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับต้นไม้นะ ไม่ว่าจะเป็นกระถางหรือว่าอุปกรณ์ในการปลูกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจนะ คือชั้นวางที่แบบว่าเราสามารถเอาต้นไม้อะต้นเล็กๆอะมาวางแบบในนี้ได้อะ เนี่ย สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีทั้งหมดสี่ชั้น นี่นี่นี่ เขาก็จะมีแบบนี้มาให้อะแล้วก็แบบเราก็ไปประกอบเอง หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ รู้สึกจะมีสองสีนะ แบบขาวกับดำ เนาะ น่ารักดี เป็นพลาสติก ต่อไปจะเป็นดินแดนแห่งกระถางนะคะ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นไม้ใช่ไหม อันนี้หรือเปล่า ใช่ เขาจะแบบเหมือน ไม้ไม้โอ๊กเนอะแบบสมัยโบราณอะ ดูแบบวินเทจนิดนึง แล้วก็อันเนี้ยคือมีรูด้วยนะ เห็นปะ นี่ก็คือสามารถแบบปลูกต้นไม้ได้เลยอะอันเนี้ย ไปใส่พวกแบบใส่ใบสัก เออองุ่นทะเลอะไรเงี้ย ก็น่ารักอยู่นะ ว่าหาตะกร้าสานตะกร้าหวายนะคะ ที่แบบว่าเอาไว้ในห้องแล้วดูมีความเป็นมินิมอลเนาะ อันนี้ก็ดูแบบน่ารักดี มีแบบนี้ด้วยนะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเหมือนกัน โอ้มีกระถางมาใหม่แบบเยอะมากอะ นี่อันเนี้ยเนี่ยเห็นใน Pinterest บ่อยมาก มันจะเป็นแบบสีชมพู หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท สวยอยู่นะ เอาไปใส่พวกแบบอะไรนะ Pink Princess อะ นี่อันนี้ค่ะ ห้าสิบเก้าบาท สีแบบจี๊ดจ๊าดมาก คือถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนต้องปลูกกระถางต้นไม้แยกต่างหากนะ แล้วก็เอาอันเนี้ยไปสวมเป็นแบบเคสอีกทีนึงนะ เผื่อเราแบบยกไปให้น้ำหรือว่าให้แสงเนาะ ก็สะดวกดี มีสีขาวด้วย เพิ่มความมินิมอลให้กับห้องนะคะ กระถางอย่างเงี้ยเห็นปะก็น่ารักอยู่ เจ็ดสิบเก้าบาท แต่ว่ามันไม่มีรูนะ ต้องเอาแบบเอาต้นไม้อะมาใส่ แล้วก็แบบเป็นเหมือนเคสอะเคสใส่กระถางทีอะ มันจะเป็นแบบเหมือนอลูมิเนียมอะสีทอง ห้าสิบเก้าบาทไซส์นี้ เฮ้ย อันนี้ก็น่ารักนะ ที่เขามีเป็นแบบมอสบอลอะ เหมือนที่เรามีต้นไม้อะแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นต้นไม้ปลอมนะ ก็ดูแบบคล้ายคลึงอยู่นะ เอาไปแขวนเก๋ เห็นปะน่ารัก นี่ที่หลายคนสอบถามกันเข้ามา แต่เราอะไม่ได้ซื้อที่นี่นะ แต่ว่าอันเนี้ยที่เนี้ยมีขาย หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท แต่วัสดุดีนะ เป็นแบบเหมือนเหมือนแก้วเนาะ แล้วก็กดตรงนี้ นี่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท มันก็มีความแบบคิ้วๆอ่ะ เอาไปตั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือน่ารักมาก เห็นปะ เอ้ย นี่นี่บ้านนี้เป็นบ้านในตำนาน ที่ ที่จะซื้อหลายรอบแล้ว มันจะเปิดฝาอย่างเงี้ยได้ข้างบนเห็นปะ เนี่ย แล้วก็เราก็ใส่ต้นไม้เข้าไป หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือทำเป็นแบบสวนสวนน่ะสวนอยู่ในเนี้ย ก็น่ารัก เห็นแบบหลายที่มากในตามแบบคาเฟ่อะ น่าสนใจนะเนี่ย เอานี้ก่อนเนาะ โอเค อันนี้หนึ่งอัน <laughs> อันนี้เป็นอะไรพวกกรรไกร เฮ้ย แต่ว่าสีคือแบบว่าคิ้วมากอะ เป็นแบบฟ้าฟ้า ดูดิ เนี่ย ปะเข้ากันมาก เวลาที่เราปลูกต้นไม้ในบ้านใช่ปะแล้วเราต้องการแบบเอาไปรับแสงอ่ะก็คือไม่ต้องยกต้นไม้ให้ปวดหลังเพราะว่าเอาต้นไม้วางบนเนี้ยแล้วก็เข็นเอา ที่อิเกียนะคะเขาก็มีแบบต้นไม้จริงด้วยนะคะทุกคนนี่อันนี้จะเป็นแบบหลากหลายตระกูลมากพวกแบบไม้อวบน้ำอันนี้มีแบบทรายใบสักแคระ ต้นเล็กจิ๋ว นี่ นี่มีอันนี้ด้วย พลู บราซิลนะคะ แล้วเขาจะบอกด้วยว่าแบบวิธีการเลี้ยงยังไงนะตรงนี้เห็นไหม ปลูกในที่ที่มีแสงสว่างรดน้ำกี่วันครั้ง ขนาดต้นกี่เซนอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดใครแบบมีระเบียงอะ ระเบียงบ้านนะคะก็คือเหมาะมาก เนี่ยแล้วก็เอาต้นไม้มาเลื้อยใช่ปะให้มันขึ้นเถาแบบเนี้ย อันนี้คือเขาติดไฟไว้ด้วยอะแต่ว่ามันเนี่ยเป็นไฟแบบเนี้ย เออน่ารักอะ อันนี้คือซุ้มมานั่ง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นแบบที่วางต้นไม้อะแบบพวกใครที่ปลูกแบบไม้อวบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็น่ารักเพราะว่ามันมีช่องให้แบบแสงเข้าได้นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ เราก็ต้องเอาไปประกอบเองแบบนี้ เราได้อันนี้มาเป็นแท่งเตือนในการรดน้ำต้นไม้นะเดี๋ยวเราจะลองเอาไปใช้กับต้นไม้ที่เรากำลังจะเปลี่ยนกระถางใหม่ที่บ้านนะคะจะออกมาเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นเซ็นเซอร์เตือนสำหรับรดน้ำต้นไม้นะคะเราได้ทำการอ่านคู่มือเรียบร้อยนะคะทุกคนด้านในเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการใช้งานแบบนี้นะคะ ซึ่งการใช้งานของแท่งเตือนรดน้ำต้นไม้อันนี้นะคะก็คือเราต้องใส่ถ่าน สาม เอ นะคะหนึ่งก้อนนะคะอ่านี่แบบนี้นะคะด้านในเนี่ยเขาจะมีสวิตช์ตรงนี้นะคะให้เราได้ปรับนะคะทุกคนต้องเลือกก่อนว่าจะเอาไปใช้กับต้นไม้ประเภทใดนะคะอย่างของเรานะคะวันนี้เราจะใช้กับต้นไม้ที่ค่อนข้างชอบน้ำเนาะ ก็จะปรับไปที่นี่เลยค่ะระดับสูงสุดระดับสามนะคะทีนี้ก็ปิดฝาค่ะทุกคน ซึ่งวิธีการใช้งานนะคะก็คือให้จุ่มเจ้าแท่งนี้ลงไปในดินนะคะ โดยที่ให้แผ่นเหล็กตรงนี้อยู่ในดินนะคะ เพื่อที่จะวัดความชื้นที่อยู่ในดินนั่นเองนะคะ แต่ต้องระวังนะคะ อย่าให้แบบไปโดนรากนะ เดี๋ยวรากจะขาดได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้เตรียมต้นไม้ไว้นะคะ เป็นต้นไม้ที่มีความสวยค่ะทุกคนนี่ต้นนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นอโกนิมาเนาะ ซึ่งใบของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบสีส้มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เข้ากับสีชุดเราในวันนี้ เราก็เลยเลือกกระถางนะคะ ให้เข้ากับต้นไม้ด้วย อันนี้เป็นกระถางเมลามีนนะคะ Plantme นะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็นวัสดุที่แบบทนแล้วก็มีน้ำหนักเบานะคะ ซึ่งเขานะคะก็มาพร้อมจานที่แบบเข้าเซตนะ แล้วก็มีให้เลือกหลายสีด้วยจากทางด้านหลังของเรานี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นะ ต้องขอขอบคุณทาง Plantme มากๆนะคะ ที่ได้ส่งกระถางสวยๆแบบนี้นะคะ มาให้เราเนี่ยได้ทดลองใช้กับต้นไม้นะคะ อ่านี่เดี๋ยวเราจะทดลองเอาเจ้าแท่งเซ็นเซอร์เตือนรดน้ำอันนี้นะคะ จุ่มลงไปแต่ก็ต้องระวังรากนิดนึงนะคะ นี่ก็ปักลงไปแบบนี้เลย โดยที่ให้แผ่นเหล็กตรงนี้นะคะ อยู่ในดิน อ่า นี่ก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามันไม่มีไฟแจ้งเตือนเนาะ เพราะว่าเราอะเพิ่งจะรดน้ำไป มันก็จะยังชื้นๆอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่ดินตัวนี้เริ่มแห้งนะคะ ก็จะมีไฟสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถเอาไปใช้กับต้นไม้ในบ้านได้เลยนะคะ ทั้งเจ้าตัวเซ็นเซอร์เตือน แล้วก็กระถางสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ เอาไปปลูกกับต้นไม้ในบ้านได้เลยนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็หมดแล้วนะกับการพาไปเดินดูของต่างๆนะคะ ที่อิเกียนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนต้นไม้ใส่กระถางพร้อมกับติดเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Mikihome นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย